Wafer cup ของแบรนด์บับบี้ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปทรงแก้ว cup แบบนี้ ส่วนมากคนไทยจะเห็นเป็นวาฟเฟิลโคนใช่ไหมคะ ตัวนี้จะทานง่ายกว่า แล้วก็ไม่เป็นขยะด้วยค่ะ สามารถใส่เจลาโต้แล้วก็ตักกินได้เลย แค่นี้เราก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้แล้ว เพราะว่าทานเสร็จแล้วก็อิ่มอร่อยแล้วก็ไม่เป็นขยะอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใส่เจลาโต้หรือไอศครีมลงไปแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วสามารถทานได้ไหม ไปดูกันค่ะ พอใส่เจลาโต้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย Gelatoguru หรือลูก้ามารีของเรานะคะ มีขายพิสตาชิโอด้วย ซึ่งตอนนี้มาแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจพิสตาชิโอซอสพิสตาชิโอหรือว่า crumble พิสตาชิโอลูกค้าที่สนใจพิสตาชิโอนะคะ สามารถทักมาคุยกับเราได้เลยค่ะ นี่นะคะพอใส่เจลาโต้เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถทานเวเฟอร์ตัวนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถทักมาคุยกับ Gelatoguru Thailand หรือว่าลูก้ามารีของเราได้เลยค่ะ